สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่ ต้นโพทองนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 28 กันยายน พศ 2563 นะคะ ท่านผู้ชม ได้ยินว่าพี่คนนี้นะคะ ฝันเห็นเกี่ยวกับปู่ศรีสุโธบ่อยนะคะ ช่วงหลังมานะคะ ก็ มีโชคลาภมาหลายงวดนะคะ
ยังไม่แรงมาก
สินะ ยามมื้อแลงสินะ
ครับ
ส่วนมากยามใดเพิ่นขึ้น
ยามมื้อแลง
แสดงว่าช่วงเฮาจิตนิ่งๆซะก่อนแม่นบ่เฮาบ่ได้
น้ำสนอง
ก็เขาก็นับถือเพิ่นอยู่แล้วเป็นปู่เขาก็นับ
เป็นปูเป็นปู มุจลินเท่านี้บ่ครับ
เป็นกับบ่รู้ว่าเป็นองค์ใดค่ะ
ปู่ศรีสุโธ จักปู่หยังน่ะแต่ว่า
พอเพิ่นไปวัดสิริพรมา
เป็นนิมนต์ปู่ศรีสุโธเป็นรูปขนาดธรรมดานั่น
เพิ่นไปวัดสิริพรมาสวดมีอาการเป็นจั่งซั้นเลย
อ๋อ
ล่ะ
เจ้าน่ะ
เพิ่นสิให้โชค
เพิ่นก็ให้เฮาอยู่เมืองม่วนเมื่อกี้สิได้บ่กลับถือแต่75
งวดวังหันเพิ่นใหายเจ้ามา
อืม
75
75
เกินมื้อนี่แหล้ว
มันออก57
อืม
เอาเจ้าก็ซื้อบ่กลับบ่ให้ถาม
คือตัวเดียวเลย
บ่เขาสิได้บ่กลับหลายเที่ยแล้วตาแตกหลาย
เอา
คือเลขตัวเดียวเลย
เที่ยแล้ว เป็นเลขตัวเดียวพร้อม
เจ้าบ่เสียดายบ่
แล้วก็ค่อยสิเป็นคือกัน
ข่อยฟังข่อยเสียดายแทนแหม
ข้อยก็ยังเสียดายเราเลยออกมาโอ้ยปู่เพิ่นให้คักๆยังเอาบ่เป็น
บ่
อืม
บ่สิว่าซัวเติบล่ะ
งวดนี้เพิ่นเอาไป
เพิ่นเอา
โอ้ยเพิ่นให้
เพิ่น
เอาเพิ่น
เจ้าคัก
เอิ้นปูหยังครับ
เพิ่นคือให้เจ้าคักแท้
ปูศรีสุโธบ่
โอ
เป็นวัดหยัง
้
532
เหรอครับ
ปู
บ่ไปวัดสิริพรดูๆนะไป
ต้นโพ
ปูสุโธ
ไหว้เพิ่น
อ๋อ
อ๋อไปสิริ
วัดสิริพร
เลข
พร
มันอยู่อำเภอใด
มาส่งออกก็
อำเภอเมืองเฮาอำเภอใน
453 เลขล่าง 41
ดอนกอยแหม
บ่ทันได้ไปจักเทื่ออยู่
อำเภอดอนกอย
เพิ่นเอาเมื่อใด
ท่านได้ไปจักเทื่ออยู่
โอ้ที่
อำเภอพิบูลรักษ์
เพิ่นคือเอาเร็วเลย
อำเภอ
อ๋อ
บ้านดอน
พิบูลรักษ์
ว่าเฮ็ดบุญน้ำ
กอย
บุญรักกับบนอยู่
อ๋อ
เฮ็ดบุญ
ใกล้ๆนี่บ่
อย่างนี้ก็อย่างนี้เฮารับไป
เลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าอยู่นี่
ครับ
สินี่ก็ได้
เต็ม
วันที่ 26นี่
อ๋อติ
จ้ะ
ไปไหว้
เจ้าฮู้เมื่อแต่ดนอันแบบว่าเจ้าเคยเป็นแบบนี้
บ่อัน
จักเทื่อแล้วให้ข่อยถามเนี่ย
เราไปวัด
ขึ้นมานี่แต่ตั้งแต่เป็นนี่
ไปบูชา
เอาปูนมาอยู่หน้ารถนำเพิ่นก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอด
ตั้งแต่อันเชิญเพิ่นมาขึ้นหน้ารถโอ้แสดงว่าเจ้าอัน
แม่
บูชาเพิ่นมาไว้อยู่รถเจ้าบ่
เป็นลูกหลาน
โอ้
เพิ่นก็ขึ้นมาเรื่อยๆมื้อแรกๆแปลกมื้อแรกวันพระพร้อม
เดี๋ยวดนปานใดบูชาเพิ่นมาดนหรือยัง
นั่งกินข้าวอยู่ บ่ก็อันก็ได้
มันโดนละ
จัก
เริ่มศรัทธาเพิ่นโดนแล้วบ่
ประมาณ ว่าเพิ่นศรัทธาเพิ่นน่ะศรัทธาแต่
บางบ่ทันถึง
ศรัทธามาตลอด
โดนมาแต่ใดแล้ว
แต่
แต่ว่าบ่เคยให้เพิ่นอันมาอยู่ยังบ่ทันได้เอาเพิ่นมาอยู่รถนี่แม่นบ่
อืม อืม
บัดนี้เอาเพิ่นมาอยู่รถ
อืม
เลขรถออกบ่บัดนี้
ออก
ออกเรียกรถก็ออกดูน่ะ86น่ะก็ออกน่ะ
86
เอาติ
อืม
อ๋อ
8603
ออกดีโพด
03 083 เดี๋ยวออกพอดี
เอามันก็ออกไปเดีก็งวด
อืม
เลยพ่อ
ก่อนหั่นนี่
ออกกับหน้ากับหลังนี่เลขรถอ่ะเนี่ยล่ะ
งวดนั้นผมว่าตอนเด้อ เป็นงูขึ้นหน้ารถ
อือ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็เป็นเพิ่นล่ะบอกงู
แต่ว่างวดนั้นถือเลขอยู่
เอาแต่เรานี่ตัวเรามาแต่
งูขึ้น
อือ
เรามาแถว
หน้ารถ
มันขึ้นหน้ารถถือไอ้ตัวเนาะ
นั้นเรามาสอนให้ฟัง
รถจอดไว้หน้างาน
สุดเนาะ
อืม
งู
ได้บ่หลายดอกได้หมื่นกว่าบาทเองบ่ได้ซื้อหลายเนาะบ่เฮาทุนบ่หลายเนาะ
เลื่อยขึ้นเลย เลื่อยขึ้นหน้ารถเลย วันนี้เจ้าของ
คือมันออก86
อีหยังก็งูขึ้นหน้ารถบ่แล้ววะ
แม่นคนที่ลุกเลย วันนี้เพิ่น
ตัวนั้นถือเลขอยู่ที่มันขึ้นหน้ารถน่ะ
เลยบอกว่าคือไปหาเบิ่งรางวัลที่หนึ่งไว้บัดนี้
บ่
ครับ
หมอเพิ่นบอก
โอ้ ค่ะ
บัดนี้เที่ยบ่อีเพิ่นให้โชคขึ้นหน้ารถเลยนี่งูน่ะ
จ้ะ
อืม
ป้
เออเลขมันตรง
งวดที่ว่า
า
กับเลขอันพอดีตรงกับเลขอันพอดีเลข860น่ะมันอันเด้
82 นี่งูน่ะ
จ้ะ
เนี่ยขึ้นหน้ารถเลย
หาซื้อบ่ได้น่ะ
อ
ผมเคยขับรถืไปคนจนคุณขิ้งลุกแล้วคนจนอุ้ย
ม
เพิ่นขึ้นหน้ารถเลยนะแต่
บ่
เห็นเลย
ว่า
งวดมูเจ้ามาคน
แม่นบ่ครับ
อุ้ยมันเป็นงูแต่เป็นเพิ่นเลย
หลายๆ บ่
ฮะ
ฮะ
เพราะว่ามันเพิ่นอยู่
โอ้ก็โอ้พูดถึงความฝันความเป็นจริง
ความจริงนี่แล้ว
ความจริง
ความจริงนี่นะ
งู
เออ
อุ้ย
ขึ้นหน้ารถ
งูขึ้นหน้ารถเลยความจริงเลยนี่
เลขออก 083
อืม จะเว้าเนี่ยจะเว้าให้ฟังเนี่ย
08 0
8
กระสะอ่อน
คือบ่ได้เลยมันถึงก็เลยอ่านเอา
086
ได้อยู่อันช่วงมุเจ้ามาน่ะ
086
เลขออกมา
มันคนหลาย
อันนี้ขึ้นตู้เลยขึ้นที่
มันบ่ได้ 7 8มันต้องหา
แม่นงวดนั้นแล้วมานั่งอยู่นี่ล่ะที่ว่า
ยกนะครับงูมันขึ้น แล้วเพิ่นบ่เฮ็ด
มันขึ้นมองได้รถอันงูนั่นให้ถามเนี่ย ขึ้นมองนี่บ่
ขึ้นกันหน้าเลยครับ
นี่บ่ โอ้ โอ้ โอ้ยเจ้าอันได้ยินบ่ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม นี่ละงวดมันออก เทิง86เทิงอัน038830เนาะ
แม่น
โอ้
มันก็ออก83เลย
เนาะ
งวดเมื่อกี้นี่น่ะ
งวดเมื่อกี้ก็ออก 83
แสดงว่าวนเวียนอยู่นี่แหละเนาะ แม่น
แล้วมาฟังความฝันบัด
ปา ด
แต่วันนี้ขึ้นเป็นตู้เลยได้งูน่ะ
ฮะ
แต่เป็นเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นล่ะขึ้นบอก
จังว่าคอยเห็นเจ้าเอาอันปูสีสุโธแมันบ่
แม่นครับ
อันอยู่ในรถเพิ่นว่าเอามาขึ้นเลยเพิ่นก็ มาให้เห็นถือว่าแม่นเพิ่นแล้วเนาะเจ้าขึ้นอยู่บ่
แม่น ครับมันเพิ่นแล้วมันงูแต่มันเพิ่นน่ะเป็นตัวสีเขียว้
โอ บ่
เดี๋ยวก่อนแล้วก็มาเนี่ย
เลื่อยอยู่หน้ารถนะ
ฮะ
แล้วมานั่งอยู่นี่
บ่
แล้วมานั่งอยู่นี่ล่ะบัดนี้เป็นเกล็ดขาวๆขึ้น
เอาบ่
เป็นเล่านะ
เป็นด้านสีเป็นแข็งนี่ก็มันสิขึ้น
อ๋อ
ถ้าขึ้นที่ซื้อก็ขึ้น
โอ้ยเว้าคอยไปแต่คนลุกน้ำเจ้า
แต่ว่า งวด175นะโอ้แทนผู้ทุ่มน่ะได้เงินหลายแสนนะ
เจ็ดหามขึ้นใช้มืออยู่เลยใหญ่
เราซื้อเลขบ่กลับเพิ่นให้เป็นโตเลย
เจ็ดนี่ชัดเลย
เฮ็ดให้เป็นโตเลย
เอาเจ้าคือบ่อันกลับให้เล่าแน่
อุ้ยเจ้าข้อยก็ซื้อ75 คือกันบ่ได้กลับคือกันคือยัง
บานูไปซื้อเลขบ่กลับตามแต่เมื่อกี้นี่
เจ้าก็
โอ้
หนูเสียดายหนู
ซื้อตรง
งวดก่อนโทรมาหาพี่อยู่
เลขออกมาหนูห้องว่าซั่น
ๆเออบ่
คือบ่พอเอามา
งวดก่อนโทรมา
ถูกหวย
ขึ้น
เราได้ซื้อ
หาพี่อยู่
เดี๋ยว
ปู่ให้
เป็นโตเลย
งวดนี้แล้วบ่
ก็ดอก
ขึ้น
โทร
ปู่
แขนเห็นสัตว์เลยบ่
ให้คือบ่เอา
ขึ้นสัตว์เลย
ซัวอะไรว่าน่ะ
ขึ้นเป็นไส้ดิ้วเลย
ว่าเจ้าของบ่เคย
จักเทือแล้วตะพัดขึ้น
มักง่าย
มันขึ้นในอยู่
ตะพัดบูชาเพิ่นมานั่น
กับซื้อเลขบ่อยากกลับหน้าหนูน่ะบ่ค่อยกลับเลขเด้
มันขึ้นใน 3เทื่อ4 เทื่อแล้ว
บ่กลับอีหลี
เลขออกคุณเทือเลยบ่
โอ้
แม่น
ยหนูเสียดายหลาย
อ๋อ
งวดที่ออก91น่ะมันขึ้นเป็นเสียนให้9ขีด
บ่
มันก็เป็น91อีหลี
เป็นขีดจะได้ขีดขึ้นอันนี้
ขีดน้ำแข็งนี่
ขีด ย่าน
ขีดเส้นนี่บ่
กินทูบเพิ่น
ปู่ ย่าน
อ๋อเป็นเส้นทูบ
มือเส้นทูบเพิ่นขีดให้
เส้น
เส้นทูบที่ว่า
แดงๆบ่หางทูบแดงๆบ่
เป็นขาวๆ
อ๋อเป็น
คือว่าเป็นเขียนเพิ่นนะ
คือเจ็บขาวที่ถูกแล้วขี่ถูกบ่ขี่คือขี่ถูก
อ๋อ
บุญแบบบารมีเพิ่นนะบารมีเพิ่นสิเขียนให้
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ได้เป็นเพิ่นสิเขียน
โหนับถือมาแต่ใดแล้วนะ
ค่ะ
ให้เป็น
นับถือคนเกิดปีมะโรงมาแล้ว
บ่อีหลีบ่อีหลีบ่เห็นเลยล่ะ
หนูนับถือมาตลอด
อ๋อ
บ่อีหลีก็บ่เห็นเลย
แอนอยู่เพราะว่าเรามานั่งอยู่นี่เคยเห็นอยู่
งวดใดงวดใดงวด91บ่
แม่น
เห็นเป็นขีดอยู่
เพิ่นขึ้นเป็นขีดให้เลย9 ขีดพุ่นน่ะ
โอ้หนูมาหลายเท่าแล้วเด้อเนี่ย
เห็นเป็นขีด
อันต่อจาก91แล้วก็มา
แล้วก็มานั่งอยู่นี่แล้วแล้วเห็นเบิ่งอยู่
มา
ตัวใดฮะ
9กัน อีกก็ 9 97 98
ยืนยันอยู่ว่าเห็นน้ำเราช่วงนั้นมุเจ้าว่ามุเจ้ามาแต่ใส่ก็แวะมา
98 เนาะ
97 98
97 98 เนาะแล้วก็มาตัวนี้เนาะ
มาแต่ เอวัดอันนั้นปู่ชีวขาวฮะ
เกิดมาแล้วก็มา 86
86 86
หนูว่ามาแต่วัดอะไร
แล้วก็งวดนี้
ต้นสีมาเลย
แล้วก็งวด
เลยมาแวะ
แล้วแวะมานั่ง
โมเมนต์4งวดนี้บ่
ที่ผ่านมาน่ะมันเป็น9 75
เจ็ดหายว่าซื้อเลขบ่กลับ
75
75แล้วก็มางวดนี้
งวดวังหันเจ้าบ่ได้
ถ้าไม่โทรมาหาพี่ก็
75 บ่แต่งวดก่อนเราได้อยู่
แม่นแต่ว่างวดว่า
75 โอ้
งวดก่อนน่ะ
หนูว่างวดนี้ก็สิมีเจ็ดอยู่ได้เลย
งวดก่อนเรา ได้ 86เราก็ได้
กลับอยู่บ่งวด86กันนะ
เราได้บ่หลาย86น่ะ
โอ้
ที่ว่าขึ้นหน้ารถน่ะ
แต่ว่า ได้จับปลาสองตัว
จ้ะ
ถ้ามันลืมไปหาเบิ่งรถรางวัลที่ 1ว่ะ
ปลาสองตัว
โอ้ยเจ้าก็ซื้อแน่ท้อ
จับปลาสองตัว
เจ้าโชคดีก็ดีใจน้ำบ่ได้นั่นดอกแบบว่าเจ้าแบบ
ฝันไม่บ่ครับ
ฝันนี่แหละฝันไม่นี่แหละ
ว่าเพิ่นมาหามาอยู่น้ำแล้วเนาะ
ตอนใดเราก็มานี่บอก
สองตัว
แม่น
แม่นบ่เจ้าว่าเออ
จับฝันว่าได้จับปลาผู้หญิงจับปลาสองตัวบอกโอ้ยเอามาพอดีแหละจะเอาไปต้มเจ้าของมันอยู่สูงสูงบนเด้อันขาปลาน้ำ
อืม
แต่เรา
เขาว่าผู้หญิงอยู่ไกลจับมันมาให้
ฮะ
เพิ่นสิมาอยู่นำเราน่ะเรา
บ่
มันเราบ่ดีเพิ่นบ่ขึ้นให้เราเห็นนะ
ใส่สวิงแล้ว
อ๋อเคยฝันอยู่บ่
แต่ว่าคุณรู้ฝันแม่นอยู่เด้
ถือว่าโชคบ่เคย
ฮะ
เราฝันเห็นมังกรนี่ไง
ต้องเดียวเลยคน
เพิ่นบ่ฝันเห็นโอ้เดี๋ยวมาถามเพิ่นใช่ไหม
เออ
แปลว่า
ถามมันตัวนั้น
เออ
ปลามันก็สิ เป็นปลาไม่เกล็ดเนาะปลานิ่นเนาะ
เออ
มันสิเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดไปเลย
72 บ่ปลาสองตัว
อืม
742
ปลากระบอกแปด
472ไปยังสี่แล้ว
บ่ครับ
อืม
742 งามอยู่
ง วดนั้นแล้วคือถึงสามตัวตัว
ปลามันปลาดุกมันเขาสิเป็นแปดเนาะยายอันนี้เป็นปลาเป็น
งวดที่เพิ่นบอกเพิ่นมังกรเจ็ด
โอ้ปลาเก็ตบ่ครับ
ปลานิ่นมันเป็นเกล็ดมันต้อง
ปูเพิ่น เราฝันอยู่หน้างานเนาะนี่หน้างานเราฝัน
เป็นเจ็ด
งวดนี้ฝันและบ่
มังกรเจ็ดปูเพิ่น
งวดนี้
ฝันว่าได้จับปลาสองตัว
งวดที่ออก 567ไหม
ฝันว่าได้จับปลาสองตัว
ผู้หญิงเอามาให้บ่
มันยิงจับให้
เจ้าติ
ผู้หญิงจับให้ผู้หญิงจับปลาเจ็ด
จับปลาให้สองตัว
จับปลาให้สองตัว
ผู้หญิงตีเป็นหยังคันเจ้าของผู้ฝันนี่
เอาหนูก็สิเป็นสี่แล้วเนาะ
ผู้หญิงสี่ผู้ใดก็ตีสี่เหมือนเนาะ
ผู้หญิงตีเป็นสี่
472
472
742เป็นสี่แล้วเนาะ
472แม่นอยู่บ่ครับ
สิประมาณนี้ละเดียว
<laughs>
7447ไปจันละถ้าแม่นกับ
ง่ายๆ
447แม่นบ่
7227เนาะยาย
แม่น
จับปลา
ผมอยากให้คนฝันตีให้ฟังว่าเพราะว่าฝันแม่น
นี่
หนูก็ตีจังซั่นละ
เจ้าตีตัวใดก่อนพี่
หนูก็ตีเป็น7227เลยก็4774ไปซั่นละเนาะ
เออแม่น
โอ้จ้ะ
ยาย
7 7 4
แสดงว่ามีเลข4เลข2กับเลข7ตีเอาสิเอา2โต3โตก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสิใส่วิจารณญาณเอาเนาะ
แม่น อืม
แต่ว่าถือว่าเพิ่นฝันแม่นเด้
แล้วฝันแม่
ตั้งแต่ บูชาปู่ศรีสุโธมาอยู่นำ ก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยู่เรื่อยเห็นบ่
เป็นขึ้นน้ำอยู่
แม่น
แล้วก็เที่ยวมาบอกให้ฟังอยู่เรื่อยอยู่
เลย
บ่
ว่าเก็บหนูเป็นเจ็ด
จะเว้าฟังเขาก็ขนลุกไปนำ
แสดงว่างวดนี้แล้วจะ
เห็นน้ำเล้าพร้อมไงก็สิบอก
แสดงว่างวดนี้แล้วก็สิมาแก้ความฝันให้ฟัง
จ้ะ นี่แล้วมาก็เป็นจังบุญตัวเห็นเพิ่นเนาะ
มาเป็นเดียว
สิได้เอาให้แฟนคลับฟังพี่น้องเลย
เมื่อกี้เมียฟันดีๆตีให้ได้นี่หนูเป็นคนตีให้แล้วบอกเราซื้อแล้วบอกซื้อ
บ่
เมื่อกี้
งวดตัวใดถึงงวด้เมื่อกี้
หนาตีคนนั้นจะเป็น เด็กตัวใด
ฮะ ตัวใด
ไม่ยิ่งจับปลาอีกยังไงไหม
แต่สิคิดว่าเป็น สี่แล้วผู้หญิงน้ำสี่แล้ว
ครับ
จ้ะ
เราป่ามันเป็นเจ็ด
ปลาเป็น7
แต่ปลา
แม่น
ครับ
ดุกมันจะถ้าเป็นปลาดุกมันจะตีเป็น
เป็น 47
คิดว่า
แปดอยู่
4774
4774ครับ
อันนี้ปลาหยัง
อันนั้นเป็นปลานิ่นเนาะมันเป็น
เป็นปลา
อ๋อ
เจ็ดเนาะ
นิ่นปลามีเกล็ดเป็นบอก
ปลาไม่เจ็ด
สองตัวนี่สองจะเอาไปทิ้งใส่
อ๋อ
สองก็คือว่า
ก็72 74ไปสั่นเนาะว่าเด็ก
72
72 74 42ไปซะแล้ว
เราจะเป็น472ใบท่าน
จ้ะ
2 2 7 4 4 7 2ใบใช่ไหม
274 472ให้ซื้อวนไปวนมาอยู่นี่แล้วเนาะ
742
ครับ
เลข3ตัวนี้เนาะมีเลข4เลข7เลข2 ค่ะท่านผู้ชม
แล้ว เบิ่งฟังเอาได้อล่ะ <laughs> บอกคุณมาแปลเพิ่มฝันยายฟังสิ
กะเว้า
ก็สิแม่นบ่แม่น
สู้กันฟัง
ครับ
เราคือความฝัน
เฮากะ อัน มันสิเขาบ่เขาเฮาก็เป็นว่าแล้วแต่โชควาสนาเฮานั่นล่ะ
มันก็เข้าทางเรียกย้ายแล้วอันเนี้ย
ตีเอาเจ้าเลย
572
เอา
ตีถึกแล้วเด้อวันนี้เด้อ
72
2
72บ่จะคือตีวัน 27
อืม 27 27
นี่ๆใช้เบิ่งกันดูโอ้ย
เดียวกัน
เพื่อนน่ะ
เจ้า
มัน
ไม่ได้
ได้แล้ว
ก็ใหญ่
อันนี้บ่ต้องตียากพี่น้องรางวัลที่1มาแล้วนี่
732 อันนี้ 732อันนี้57อันนี้ 5แต่ลงท้าย32คือก็
ไหนมาโชว์ดิ อันนี้ของคุณแม่
อันนี้เขา
โอ้ยสองจะได้ก็มีเจ็ดก็มี
ออกเพิ่นออกกล้องตัวครับ
ค่ะ
ให้เบิ่งน้ำแหน่
ออกกล้องที่
ออกซ่องออกซ่องค่ะ
ติดตามเราไว้
เบิ่งเอาเด้อ
มันกล้องเดือนตะเก่า
เบิ่งอยู่เห็นอยู่
เอ๊ะบอก
เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
งวด
เห็นอยู่เรื่อยจ้ะเหรอเบิ่งอยู่เรื่อยนะใน YouTube น่ะ
ว่าหันก็บอกเพิ่นแดงงวดว่าหันน่ะ
เดือน
จ้ะ
บอกเลข 53
เบิ่งเรื่อยอยู่
เดี๋ยวเด้อพี่
แต่หนู
83
น้องเด้อ
ก็ได้ซื้อตามเด้หนูก็ได้ซื้อตามเลย
หันบอกเรา
เดือนตะเก่าตั้งหากมา
หวังว่าต้องหัน
เดี๋ยวจะฟัง
เดี๋ยวสเกามานี่ไป
จ้ะ จ้ะ
มาวันนี้
โอ้เพิ่นมาแก้ความฝันมาไหนล่ะ
เพิ่นมาเขียนให้ 72 อยู่นี่
ป้าเดี๋ยวหนูทายไม่เนี่ย
แม่นบ่
เดือนตะเก่าก็ได้
อ่ะป้ายกโซ่
แล้วตัวเดียวกับหนูตัวน่ะ
โอ้ยมันก็สิได้ลงคลิปเถอะเนา
ให้หนูเนี่ย บ่เป็นหยัง
แต่มันเป็นเลข
ะบาดนี้
ดอกเข้าเจ้าสิได้มา
สามตัว
เนาะ
เฮ็ดบุญน้ำหลายๆตัว
772บ่ จะมาคือหวยบ่
สาธุ
เขามักเลขกันทำเป็นสามตัว 772
หลายๆคนถูกน้ำป่าแม่นแม่นแต่ได้มาสร้างศาลาซอยกัน
นี่เพิ่นเอาแล้ว ที่พูดถามเพิ่น
เนาะ
ขนาดนั้น
เอาเด้อพี่น้องเด้อตัวเลข
เอาเพิ่นเอา
772 เดือนสกาวมันเขียนอยู่นี่
เพิ่นก็ให้แล้ว เพิ่นก็บ่ได้ปิดบังอีหยังแฮงอยากให้คนถือผู้ใดถือก็มาทำบุญนำกันหลายๆคน
นี่แหละมันก็มานี่แหละเฮ็ดจังได๋เพิ่น คันบ่มัน572หนูก็มัก
เลขบน
772แล้วแหละหนู
จะมักตัวใด
เด็กแม่
นั่น
ปูนี่เพิ่นให้
72ก็มักแน่ๆแน่ๆ
บ่พูดถึงว่าคันเลขสามตัวนี่ซื้อ 772
เก้ากับ 772นะ
772
คันหนูมักหนู
พอดีมา
คันสาม
คิด
พันป่าพอดีเลย
ตัวบ่
หนูนะเพราะว่าปลา
สามตัวของ
หาอยู่ 772
มันสองตัวปลามันก็เป็นเจ็ดแม่นบ่
โอ้จ้าจ้า
ปลามันเจ็ดมันเป็นเจ็ดอยู่แล้วปลาสอง
บัดนี้ปูที่เพิ่นมา
โอ้ 772มันบ่
ตัว
มันหนักตรงนั้น
คันสามตัวเพิ่นมัก772พี่น้อง นะ
โอ้คนละปูน
ตีความฝันเนาะเป็นความฝันแต่ว่าเขาก็เหลือ
ความฝันว่า
อันปูสังนี่แล้วเขา
เสื้อเจ้าอยู่ดอก
แต่ว่าเมื่อกี้นี่เพิ่นให้
ก็ให้เลข
โอ้โหเลข
คักๆบ่กลับเลขว่าหนูนะโอ้
แล้วก็ให้เลข
โอ้เขา
ยเสียดาย
งวด
เงินเจ้าบ่กลับเดี๋ยวนี้เขาเว้าซื่อซะ
หลายว่าเสียดายหลาย
งวดแรกมันบ่
เงินได้บ่กลับ
ว่าเพิ่นถึงเลขมาเลยได้นะเพิ่นปู่เพิ่นถึงมาเลขมาเลยเด้
532
ฮะ
งวดที่ว่าออก67ทุนน่ะเพิ่นฝันเห็นเพิ่นมา
ค่ะ
หุ่มตัวสิแล้วเพิ่นตัวมาเลย
อันงวดแรกบ่นี่
เพิ่นว่าอีหลาบ่ตะหลายงวดแล้วอีหลาเบิ่งเอานั่นน่ะทุกอย่างได้เบิ่งเอาอยู่เกตนั่นไปเบิ่งเอาอยู่เกตน่ะว่าซั่น
เมื่อดอก 67
จ้ะ
เลี้ยวไป67มันเกิ่งอยู่เกต
ป้า
ครับ
เพิ่นน่ะ
บ่
อุ้ย
ฝันน่ะหนูฝันน่ะ
ครับครับ
ตอนเราฝันว่าได้อีเดียว
ป้า
ฝันว่าหนู
ได้มาแล้วถึงอีเดียว
บ่
บานี้
ครับ
บ่ว่าผู้ชายมานำหาเอา567ไปเลขเบิ้ลมาสิหนูไปซื้อ
ถึงสามตัว
567ก็งวด
567สุดน่ะนะ
ป้า
แรกอะล่ะ
หนูก็ถือทั้งสามตัวเลย
เจ้าถึกสามตัวเลยติ
ถือเลขเลขสองตัวกับสามตัวนั่นถือ
ถือทั้งตัว
แล้วก็จะเอาเงินเอาก็ซื้อเลขถือ
ถือทั้งตัวทั้งเต่ง
ทั้งโตดทั้งเต่งทั้งสอง
ทั้งตัวทั้งเต็ง
สามตัวแม่น
ตัวอีกต่างหากโอ้ย
แต่ว่าบ่หลายบ่ถือหลายส่วนใดเกือบ30,000นั่นแหละ
จ้ะโอ้ยซ้ำนั่นก็ดีใจแล้วเนาะ
มันเฮาทุนบ่หลาย
ทั้งตัวทั้งเต่งทั้งตัวตรง
บ่แม่น
มันบ่แม่นบัดนี้กับหมู่ก็ฝนตกเอารถจอดไว้ที่ขี้ตม
ก็ถือเบิด
ค่ะ
มันนี่ออกจากทางบ่ได้บ่มีหม่องไปซื้อบัดนี้
ค่ะ
โอ้ก็มันออกไปซื้อเลขหนูสิได้หลาย
ก็เลยได้จำนั้นจะได้เป็นลาย
อืม
กับงวด53กับ86เรามาได้12,000
ถือมาเรื่อยๆอยู่แต่บ่
ครับ
จ้ะ
ถือหลายหนูน่ะ 88
12,000 นี่เราได้เนี่ย
ได้ยินบอก
หนูก็ถือที่โทรมาน่ะ
เจ้าโชคดีปานนี้เจ้าก็
แต่ว่าหนูบ่ถือหลายทีละหลาย
อัน
จักงวดแล้ว
นะยาย โอ้หนูถือมันหลายแล้วหนูว่าสี่หางวดแล้วเด้
ถืออยู่เรื่อยตั้งแต่นับถือเพิ่น
ถือมาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆจังซี่นะ
อ๋อ ต้งแต่อันเอาอันปูมาอยู่น้ำนี่เจ้าถือมาตลอดแม่นบ่ที่เว้าอยู่นี่
แต่บ่ถือหลายั บ่ ถือมาอยู่แต่ว่าเฮาก็นับถือเพิ่นอยู่แต่ใดแล้วนะมันเพิ่นก็มาเข้าฝันเรื่อยๆว่าเพิ่
ถืออยู่
เพราะว่า
นหนูน่ะ
ครับ
เพิ่นมาเข้าฝันตลอด
เขามีความเชื่อความเชื่อ
เชื่อและศรัทธาเพิ่น
ศรัทธาเพิ่นเนาะ
เพิ่นพอ
บุญบารมีเพิ่นนะ
จังซี่นะ
เนาะ
ศรัทธาเพิ่นมาแต่ใด
บุญบารมีเพิ่นสูง
แสดงว่าเจ้าฝันเห็นเพิ่นหาเพิ่นตลอดแล้วเพิ่นก็วนเวียนอยู่กับเจ้า
บุญบารมีเพิ่นสูงเด้ แต่ว่าบุญบารมีเพิ่นสูง
เพิ่น
ตลอดเนาะป้าเนาะ
อีหลี
เอาความฝันมาแก่ให้ป้าพอดีป้าที่ก็สิโชคผมว่า
สาธุ
งวดนี้
สาธุให้โชคให้มาน้ำกันสุขู
โชคให้มา
เนอกป้า
สุขคนเด้อ
นำกันด้วยจ้า
แต่บุญปู่บารมีเพิ่นสูง
มันเลขตัวเดียวกันพร้อม
เนาะ
ปู่นี่
เนี่ยผมว่า
อิทธิพลเพิ่นเป็นบุญเพิ่นหลาย
จ้ะ เนาะ
วันนี้เดือนสกาวกะว่า
เนาะ
อิทธิพลบุญเพิ่นหลาย
772 เด้
เจ้าขนูซื้อสอง
ครับ
แม่นบ่
ตัวสิเอา772ใช่ว่าปลา
นั่น
บ่
ปลาเจ็ดปลามันเป็นเจ็ดบ่มันสองตัวมันสิบอกว่า77ก็แม่นมัก
จ้ะ อื
เอื้อยผู้ฟันแม่นมันก็
ม
มาอันนั้นให้ฟังเนาะ
อืม
เลขมันก็เข้ากันตรงกันพอดี
ข่อยมักน้ำอยูอัน 72อันนี้
งามอยู่เนาะ
จ้ะ ข่อยมัก 27แต่ว่าเจ้ามาว่า 72
72 ก็ซื้อแล้วได้ละ 772ก็ได้
จ้ะ
ผมว่านั่นซื้อได้เห็นว่าตีความฝันได้แต่ผัวซื้อ 27
572 772 532นี่ซื้อแล้ว
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่า 7 532ที่ปูนได้
ซื้อหาตามทองที่เพิ่นเอาอยู่นี่บ่
จ้ะ
พี่นางเสียงสินะเลขคน ตีเป็น
ขอบคุณหลายๆเด้อตีความฝัน
มันเขียนให้เป็นเลข
ได้
ให้ฟังให้โชคให้โชคให้หมานคือเก่า
ที่โศกว่า
เว้าให้ฟังก็ให้มี
โชคคือเก่า
เพราะว่าเมื่อกี้นี่ก็ว่ามันโศกเจ้าของเอาบ่เป็นสัวอะไรวะ
โชคหลายก็เก่า เนาะ จ้ะ
นี่นะ
สิกลับอยู่บ่เฮ้ยงวดนี้ให้กลับเด้อ
ว่าตับแตกหลายๆเทื่อแล้ว
<laughs> ให้โชคให้หมานเด้องว้ดนี้เด้อ
โอ ยซื้อเลข
เห็นบ่
ขอบคุณหลายๆ
นี่ซื้อกลับหมด
เหมือนเลขผู้เพิ่นให้
ที่เป็นแนวทางให้อัน เจตังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นเป็นแนวทางให้ช่องเจตังเนาะค่ะก็ฝากท่านผู้
ผู้เพิ่นให้เห็นบ่
ตัวใดตัว
ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วย
อาศัยผู้คนวิดีโอ
เป็นเลขภาษาไทยเนาะ
เด้อค่ะเด้อเนาะ
เลขไทยเพิ่น
เดี๋ยวหาให้หรอก
เลขหาไทย